สวัสดีจ้าพี่น้องและสบายดีพี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง กะมาในแนวเกษตรเช่นเก่าเช่นเดิมนี่ล่ะจ้ามื้อนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องมาเก็บ อันนี้จ้ามะเขือเทศราชินีเนาะพี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ดอกจ้าปลูกแบบไร้สาร ไร้สารเคมีสุดๆเลยพี่น้อง สาวหม่องบ่รีรอดอกจ้าเก็บเลย แดดก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้จ้า นี่ หน่วยกำลังงามเลยพี่น้อง นี่มะเขือเทศราชินีเนาะหวานหวานเลยเนี่ยพี่น้องกรอบๆหวานหวาน อันใดหน่วย บ่ทันได้แดงสาวหม่องก็บ่เก็บแบบบ่ทันได้แดงคักนะพี่น้องก็เหลือไว้ก่อน นี่หน่วยจั่งซี้สาวหม่องก็เหลือไว้เด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้แดงคัก กำลังเป็นสีส้มๆอยู่เนาะ แต่เพิ่นก็หวานแล้วล่ะจ้า หน่วยแดงๆแบบนี้เก็บอยู่จ้ะ มาเก็บกับสาวหม่องเด้อพี่น้องดกดก เป็นหน่วยน้อยๆดอกแต่ว่าดกคัก นี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะหน่วยมันมีแต่หน่วยเลยนะจ้ะหน่วยดกดีอยู่ ปีนี้ฝนตกไวพี่น้องสาวหม่องใส่แต่น้ำฝนหดให้อย่างเดียวเลยบ่ได้หาบหดดอกจ้า ซุเทื่อฝนบ่ตกสาวหม่องหาบหดพี่น้อง ถ้าจะใส่สูบไรก็สิเปลืองน้ำมันเนาะสาวหม่องก็เลย หาบหดเอา นี่พี่น้องน่ากินบ่จ้าเอาไปกินกับสลัดเนาะใส่น้ำสลัดกินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันว่างก็เข้าฮั้วเข้าสวน ว่าว่างก็บ่ส่ำว่างดอกพี่น้อง ก็ได้มาเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่านั่นล่ะจ้า ก็เลยได้มาเก็บมะเขือให้พี่น้องเบิ่ง มะเขือเทศราชินี ปลูกไว้ตั้งแต่พร้อมผักพู้นนะพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องเพาะเมล็ดไว้เนาะเพาะเป็นต้นสาวหม่องก็เอามาปลูก พู้นน่ะอยู่เลิกๆพู้นน่ะ อื้อหน่วยนี้แดงดี เก็บไปกินกับสลัดหนูก็กินดีเด้อพี่น้องนี่ ฮอยหนูกิน หนูสิง ปลูกไว้เป็นผักสวนครัวเฮาก็ดีจ้า ปลูกง่ายอยู่พี่น้อง มะเขือเทศเชอรี่ นี่จ้า หน่วยหนึ่ง บางหน่วยก็หล่นง่ายเด้อจ้า บางหน่วยก็เสาะ ขวนหล่นง่ายง่าย เฮาตอหน่วยเดียวก็หลุด ปลูกแบบธรรมชาติอีหลีล่ะพี่น้อง ไร้สารสุดๆเลยจ้ะ กินดิบก็หวานหวานเป็นกรอบๆ กินแล้วผิวดี มีวิตามินพี่น้อง มะเขือเทศราชินี มีสารอาหารหลากหลายอย่าง นี่ อันนี้ก็แดงเต็มเลยพี่น้อง อยู่นี่ แดงเต็มเลย งามอยู่เด้อจ้ะ งามอยู่ทั้งพุ่น ทั้งพุ่นก็งาม หน่วยแดงแดงน่ะมันหวานพี่น้อง หน่วยสีอันเหลืองๆก็หวานอยู่แต่บ่หวานเท่าหน่วยสีแดง หน่วยสีแดงนี่หวานกว่าหมู่ อืมว่าจะเก็บภาพดอกพี่น้อง มัวมัวมืดมืด นี่เอามาเก็บกันเลย สาวหม่องเก็บไปจั่งซี้ก็ไปล้างน้ำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง บางเทื่อสาวหม่องก็ไปตลาดก็ซื้อน้ำสลัดมา ซื้อน้ำสลัดมาไว้ถ้ากิน นี่ งามบ่พี่น้อง อื้อ ภาพเบลอ ภาพบ่ค่อยชัด อยากให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนี่ยจ้ะ งามดีนี่ มะเขือเทศราชินีนี่ นี่จ้า อีกอันนึงอีก มาเก็บนำสาวหม่องเด้อพี่น้อง เก็บม่วนม่วน หน่วยงามงาม บ่มีแมงกินดอกจ้า มีแต่หนูสิงกิน ก็ฝากช่องไว้นำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า นี่พี่น้อง มะเขือเทศราชินี งามบ่จ้า งามงามนี่ สีสันสดใส ข้างเทิงก็มีอีกอยู่ หน่วยบ่ใหญ่ บ่ได้ใส่ยาคือเพิ่น ปลูกแบบบานๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติเลยจ้ะ ปลูกแบบไร้สารสุดๆ หน่วยหนึ่งหล่น หน่วยหนึ่งอยู่เลิกๆพุ่นนะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้สุก ไกลแล้วล่ะจ้า ถ้าเก็บไปก็เก็บได้อยู่ นี่หน่วยนี่ กำลังสิเริ่ม แต่ส่ำนี้ก็เก็บได้แล้วล่ะพี่น้อง เอาไปบ่มอยู่ในบ้าน เพิ่นก็สิสุกพอดี ฝั่งนี้ก็สิเป็นแนวหน่วยใหญ่พี่น้อง แต่ว่านี่ มีแต่ฮอยหนูสิงมากัด หนูสิงกัดเบิด กับสาวหม่องก็ปล่อยไป บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังดอกพี่น้อง แมงกินแน่ อันนั้นแน่ บ่ค่อยดกปานใดจ้า เพราะว่าก็เก็บไปกินแน่อยู่จ้า มะเขือเทศ มะเขือเทศแดงใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ เอาไปใส่ขั่ว ใส่ต้มยำ ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บจ้าหน่วยสุก ตำส้ม เดี๋ยวเราเห็นพริกแล้วพี่น้องเก็บพริกไปตำป่นก่อน พริกหนุ่ม นี่จ้า นี่พี่น้อง หน่วยเหลี่ยมหยาบๆเลยจ้า พริกหนุ่ม อืมนี่พี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่ หน่วยงามอยู่จ้า นี่ พริกหนุ่มงามงาม หน่วยนี่ งามบ่พี่น้อง หน่วยเขียวเหลี่ยม บ่ได้ฉีดยาเด้อนะจ้า เพิ่นหน่วยงามแบบนี้เองพี่น้อง พริกหนุ่มบ่หลายหน่วยดอกจ้า ก็เก็บไปกินเรื่อยเนาะพี่น้อง ใส่นำกันกับถุงบักเขือนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กะขนเฟียงมาปกเหง้าเพิ่นไว้ เก็บความชุ่มชื้น กล้วยไม้ป่างามงามพี่น้อง สาวหม่องย่างมาพ้อบ่ได้มานานี่โดน กำลังเห็นจ้า เพิ่นอยู่กับต้นบักม่วงงามอีหลี จักว่ากล้วยไม้พันธุ์อิหยังบุสาวหม่องบ่รู้จัก งามบ่พี่น้อง นี่ เพิ่นอยู่กับต้นบักม่วง นี่พู้นน่ะพู้นน่ะ ฮากเพิ่นไป ฮากเพิ่นเกาะไปกับต้นบักม่วงพี่น้อง นี่ งามอีหลีจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งดอกเพิ่นไกลๆเนาะ กล้องบ่ค่อยโฟกัสพี่น้อง เป็น เป็นกลิ่นหอมหอมคือน้ำหอมอิหยังนะพี่น้อง หอมหอม นี่จ้าพี่น้องคล้ายๆนกเลยเนาะจ้า พี่น้องว่าคือคือนกบ่พี่น้อง คล้ายๆนกบินแล้วก็หางเพิ่นคือคือหางปลา นี่กล้วยไม้ชนิดนี้จ้า คือจะเป็นกล้วยไม้อิหยังบุนี่ งามอีหลีจ้าพี่น้อง คือจะเป็นกล้วยไม้สามปอยนกแหละ ที่สาวหม่องเคยได้ยินมาที่อยู่กับทุ่งกับท่านะพี่น้อง กลับมาเบิ่งผลงานของเฮาพี่น้องมื้อนี้ นี่สาวหม่องก็เก็บพริกหนุ่ม แต่ว่าหน่วยนี่มันหนอนเจาะเดะนี่พี่น้องบ่เอาดอก คือสิเป็นแมงเป็นบงแล้วล่ะจ้า นี่ เอาไว้นี่เอาทิ้งนี่ล่ะ ก็ได้พอได้กินนี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่มะเขือเทศราชินีถึงจะหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าก็โอเคอยู่พี่น้อง ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ถ้าบ่เพื่อบ่พลาดการติดตามกะกรุณากดกระดิ่งให้สาวหม่องนำแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสาวหม่องสิไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีจ้า